ถ้าวันนี้ครับ คุณต้องการให้แฟนเก่า กลับมาสนใจคุณในวันที่เขาบล็อกไปแล้ว ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่าครับสมองของแฟนเก่าจะกลับมาโฟกัสคุณ เห็นคุณค่าของคุณ ปลดบล็อกคุณ ขอขอโอกาสคืนดีจากคุณ อันเกิดจากหนึ่งครับ เขาต้องเห็นว่าชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าตอนที่อยู่กับเขา หลายคนหลงทางครับ อยากให้แฟนเก่ากลับมาแล้วทำไงครับ ไปตื้อไปง้อไปขอไปขาย ไม่มีใครอยากได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่กลับมาโฟกัสที่คุณภาพชีวิตของตัวเองเป็นหลักจำไว้ครับ คนจะให้คุณค่าคุณก็ต่อเมื่อคุณให้คุณค่าตัวเองครับ กฎข้อที่สองครับ แฟนเก่าจะกลับมาก็ต่อเมื่อ เขารู้สึกว่าเราสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเขาได้ คนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจ คนเราไม่ได้อยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เป็นศัตรูคำถามคือวันนี้ครับ คุณทำตัวเองให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าฉันสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของอีกฝ่ายได้ได้หรือไม่ครับ อยากมี อยากเป็น อยากได้ อยากพบ อยากเจอ ครูคมบอกได้เลยครับว่า การที่คุณทำตัวดราม่าหรือทำตัวเหมือนกับชีวิตของตัวเองเนี่ยน่าสมเพชเป็นผู้ถูกกระทำเนี่ยไม่มีใครอยากได้คนที่ดราม่ามาเป็นคู่ชีวิต ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากได้คนที่เขามีคุณค่าในตัวเองกลับมาเป็นคู่ชีวิต วันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องดูแลให้ได้มากที่สุดคือพื้นที่โซเชียลมีเดียของคุณเอง คุณโพสต์ไงดีให้อีกฝ่ายไหมน้ำลายไหลเนี่ยนะครับอยากทักมานะครับ คุณคิดเหรอครับว่าเขาบล็อกคุณแล้วเขาไม่เห็นคุณ คุณคิดเหรอครับว่าเพื่อนของเขามาเห็นคุณแล้วเขาไม่เอาไม่เอาไปพูด คุณคิดเหรอครับว่ามันไม่ได้สร้างบัญชีใหม่เพื่อมาแอบดูคุณ ปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาบล็อกหรือไม่ตอนนี้ครับ ปัญหาคือคุณสร้างพื้นที่ในโซเชียลมีเดียอย่างไรให้เขาอยากกลับมาต่างหาก พื้นที่โซเชียลมีเดียเป็นสมรภูมิที่ดีที่สุด สามครับ มีอันหนึ่ง นะครับที่ มักจะได้ผล ในเคสส่วนใหญ่ครับ คือเลยครับ คือการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ของคุณ ทุกช่องทาง แต่อาจจะไม่ได้ทุกเคสนะครับ แต่มันจะมีหลาย ๆ เคสครับที่เจอลักษณะนี้ครับ พอเปลี่ยนภาพโปรไฟล์อีกฝ่ายมันปลดบล็อก พอเปลี่ยนภาพโปรไฟล์อีกฝ่ายมันชอบเข้ามาดูสตอรี่ พอเปลี่ยนภาพโปรไฟล์อีกฝ่ายมันชอบทักมาถามว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วหรือยัง วันนี้ภาพโปรไฟล์ของคุณเป็นแบบไหนครับ แล้วคุณรู้ไหมครับ ถ้าภาพโปรไฟล์ของคุณมีลักษณะเฉพาะศัพท์ที่เราเรียกว่ายูโทเปีย จะทำให้แฟนเก่า อยากที่จะทักคุณมาเร็วขึ้น มีใครอยากได้บ้างครับ ถ้าคุณเปลี่ยนภาพโปรไฟล์แล้วอยู่ในสิบหลักการนี้ครับ จะทำให้แฟนเก่า อยากกลับมาดูมาส่องชีวิตของคุณมากขึ้นในทุกๆวันครับสิบวิธีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ครับที่ทำให้แฟนเก่าสนใจครับใครอยากได้นะครับให้แชร์หนึ่งครั้งนะครับไม่งั้นบอทมันไม่ดูดนะครับแชร์หนึ่งครั้งแล้วพิมพ์รหัสครับครูคมแล้วตามด้วยหมายเลขแปด สองตัวนะครับแชร์หนึ่งครั้งก่อนนะครับไม่มีนะครับเมืองไทยที่จะเอาเทคนิคเหล่านี้มาแจกอย่างมากคุณต้องไปทบทวนในคอร์สแต่อันนี้ครูคมให้ฟรีครับแต่ต้องรีบพิมพ์ครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ